สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ศิลาเลขงวดวันที่ สิบหก มิถุนา ให้เด่นสองตัวบน ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าสาม ห้าสอง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า ชุดสามตัว แปดห้าสาม แปดสี่สาม ชุดสองตัวล่าง แปดหก ห้าหก แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสาม ห้าสาม ห้าเก้า ห้าเจ็ด กุหลาบขาวงวดวันที่ สิบหก มิถุนา เลขเด่นในตาราง สี่ เจ็ด ห้า หก เก้า สี่ สาม เลขชุดสามตัว เก้าสี่หก สี่เจ็ดห้า ห้าหกสาม สี่สี่ห้า สี่เจ็ดเก้า ชุดสองตัวบนล่าง สี่หก เจ็ดห้า หกสาม หกสี่ ห้าเจ็ด สามหก ชุดสองตัวบนล่าง สี่หก หกสี่ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด หกสาม สามหก เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด สี่ห้า ห้าสี่ สี่สี่ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนา ชุดสองตัวบนล่าง สอง สี่ เข้าสองตัวล่าง หวยนางฟ้างวดวันที่ สิบหก มิถุนา ให้ชุดสองตัวบนล่าง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ